เจนนะครับสังคมก็คงเห็นอยู่ก็ผมว่าก็คาดหวังให้เพียงแต่ทางหน่วยงานเนี่ยทุกหน่วยงานนะครับทำงานอย่างตรงไปตรงมานะครับเที่ยงธรรมแล้วก็ยุติธรรมกับทุกฝ่าย ท่านนะครับผมประกรณ์วิบูลย์ ลิปสกุลนะครับแทนราษฎรพรรคก้าวไกลและตามที่ผมได้แถลงข่าวไว้นะครับเมื่อตอน เก้าโมงครึ่งที่ผ่านมาที่สำนักงานพรรคก้าวไกลนะครับว่าจะมายื่น คำร้องต่อสำนักงานปปช.ซึ่งผมก็ได้เตรียมไว้เสร็จสิ้นไว้แล้วนะครับอันนี้ตอนนี้ก็ได้มายื่นเอกสารแล้วก็ได้มีการตรวจรับโดยเจ้าหน้าที่แล้วก็ออกเลขคำร้องให้ผมเรียบร้อยแล้วครับก็ถือว่าวันนี้วันนี้ก็เป็นกระบวนการที่เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับ ก็หลังจากนี้ ถ้ามีเวลาสัมภาษณ์สั้นๆนะครับก่อนที่ผมจะไป ประชุมต่อนะครับที่สภาครับ
หลักหลักหลักฐานใหม่ที่บอกว่ามันหลักฐานใหม่นี่คืออะไรที่ที่มายื่นเพิ่มเนี่ย
หลักฐานใหม่นี่ก็จะเป็นเอกสารเอกสารชี้แจงนะครับที่ทางผู้ถูกร้องหรือทางท่านศักดิ์สยามเนี่ยได้ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็เป็นการยืนยันว่าหนี้สินที่ ที่คงค้างอยู่ใน ห้างหุ้นส่วนจำกัดแห่งนี้เนี่ยเป็นของท่านศักดิ์สยามจริงๆเพราะว่าในงบการเงินตอนแรกมาระบุไว้แค่ว่าให้หุ้นส่วนผู้จัดการกู้ยืมนะครับซึ่งเราไม่ไม่มั่นใจว่าตอนที่โอนหุ้นไปแล้วเนี่ยหนี้นี้มันจะไปอยู่กับหุ้นส่วนคนใหม่หรือไม่นะครับแต่แต่จากเอกสารที่ทางห้างหุ้นส่วนชี้แจงกลับมาเองเนี่ยก็ที่ยังคงค้างอยู่แล้วก็ไม่ได้โอนหนี้นี้ออกไปไหน แล้วก็มีการชดใช้กันในปี สองห้าหกสอง ซึ่งความน่าสงสัยที่ผมได้แถลงข่าวไว้เมื่อเช้าก็คือมันมีการชดใช้กันก่อนที่จะเข้ารับตำแหน่งจริงหรือไม่นะครับเพราะว่าสิ้นปี หกสอง ก็ยังมีตัวเลขนี้คงค้างอยู่ในงบการเงินและตัวเลขที่กล่าวอ้างว่ามีการชดใช้หนี้สินนั้นก็ไม่ตรงกับตัวเลขที่อยู่ในงบการเงินเช่นกัน
ในคดีถ้าเกิดว่าย้อนมองในมุมของก้าวไกลที่เดิมตรวจสอบเรื่องหุ้นเนี่ยคดีกับของคุณศักดิ์สยามเนี่ยดู มันช้าเร็วแตกต่างกันไหมระหว่าง ก้าวไกลที่โดนตรวจสอบเรื่องหุ้นแล้วก็ อย่างคุณศักดิ์สยามที่โดนตรวจสอบเรื่องหุ้นตั้งแต่ปีก่อนนู้น
ผมผมว่าก็ก็คงชัดเจนนะครับสังคมก็คงเห็นอยู่ว่าเรื่องนี้อย่างที่ผมยื่นไว้ตั้งแต่ช่วงประมาณสักเดือนสิงหาหรือกันยาปีที่แล้วนะครับต่อปปช.แต่นี่เป็นต่อปปช.นะครับที่ยังคงไม่ได้มีความคืบหน้าที่ผมได้รับทราบแต่อย่างใดนะครับแต่ส่วนของศาลรัฐธรรมนูญเองก็ใช้เวลาอยู่สักประมาณ ห้าเดือนนะครับถึงจะมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ออกมาแล้วก็จนถึงตอนนี้ก็ยังอยู่ในกระบวนการในการไต่สวนทั้งของพรรคประชาชาติเองแล้วก็ของพรรคก้าวไกลทีมงานของพรรคประชาชาติวันนี้ก็ได้ไปยื่นหนังสือกับ ดี เอส ไอ นะครับเรื่อง อาจมีความผิดเกี่ยวกับฐานฟอกเงินซึ่งมาจากหลักฐานชุดเดียวกันเนี่ยแหละครับซึ่งอันนี้ประชาชนที่ไม่ใช่สสเนี่ยยังเป็นคนไปยื่นเองยังเป็นคนไปยื่นตรวจสอบนักการเมืองแล้วผมที่เป็นผู้แทนราษฎรในฐานะพรรคการเมืองเนี่ยเราจะชะลอเรื่องนี้ไว้ได้อย่างไรนะครับก็คิดว่าคุยกับพรรคแล้วว่าก็คิดว่ามันก็คงต้องตรงไปตรงมานะครับถึงเวลาที่เรายื่นได้เราก็ยื่น
ในส่วนการมายื่นเอกสารวันนี้เรามีความคาดหวังหรือความกังวลใจอะไรบ้างไหมคะ
อืมก็ผมว่าก็คาดหวังให้เพียงแต่ทางหน่วยงานเนี่ยทุกหน่วยงานนะครับทำงานอย่างตรงไปตรงมานะครับเที่ยงธรรมแล้วก็ยุติธรรมกับทุกฝ่ายก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากไปกว่านี้ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ